สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า ได้ต้นไม้ใหม่มา ต้นนี้ แต่คนที่เขาให้มาก็บอกว่าเป็นกวักจักรพรรดิ เป็นกวักจักรพรรดินะคะต้นนี้เขาจะต้นใหญ่มาก ถ้ามีกระถางใหญ่ๆใส่เขาก็ต้นใหญ่นะคะเพื่อนๆเรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าเขาจะใหญ่ขนาดไหน ได้มาสี่ห้าต้นหกต้น หู้เยอะอยู่ เรามาลุ้นกันอีกทีนะคะเพื่อนๆ คนที่เขาให้มาเขาบอกว่าเป็นกวักจักรพรรดิ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะคะ อืม เห็นมันมีลูกเยอะ เขาให้หัวมันมาค่ะ เขาตัดตัดยอดแล้วก็เอาไปชำใหม่แล้วก็จะมีตรง ตรงหัวเขาตรงโคนเขานะ เขาให้ตรงโคนมันมาเขาบอกว่าเอาไปเพาะเอาเอง ก็เอามาพอได้เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ ได้ประมาณสัก หกเจ็ดต้นนี่แหละ กำลังเอาลงกระถางนี่ กำลังเอาลงกระถาง แต่ต้นเขาใหญ่มาก ต้นเขาใหญ่นะคะเพื่อนๆดอกเขาจะเหมือนดอกเดลีเลยแหละ เห็นต้นใหญ่ของเขานะ เหมือนดอกเดลีแต่เขาจะดอกใหญ่ ดอกใหญ่มาก เนี่ย เรามาลุ้นกันอีกทีนะคะว่าเขาจะใหญ่ขนาดไหน มีอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งต้นนั่นนะเนี่ยนี่ ต้นเล็ก <laughs> เขาจะใหญ่มาก เรามาลุ้นกันอีกทีนะคะว่าเขาจะใหญ่ขนาดไหน ก็บอกว่าใส่กระถางใหญ่ ต้นเขาจะใหญ่สวย นี่ ดินที่ปลูกก็จะใส่ดินที่ ได้หมักมาจากใบไม้ แล้วก็จะมาผสมแกบดำ ผสมแกบดำแล้วก็มี ปุ๋ยคอก มีปุ๋ยคอกแล้วก็แกบดำผสมอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ดินออกมาขนาดนี้แหละนี่ ดินที่ได้มาจากการหมักใบไม้นะคะ สวยไหมคะ ดูท่าทางเขาจะต้นใหญ่อยู่นะ พอเอาลงกระถางปุ๊บเขาก็จะแตกใบออกมาเนี่ย รดน้ำเขาละเมื่อเช้า กำลังแตกยอดใหม่ นะคะเพื่อนๆ อืมแล้วเราจะมาลุ้นกันอีกที ว่าต้นเขาจะใหญ่ไม่ได้ถ่ายรูปต้นใหญ่เข้ามาให้ดูนะคะเพื่อนๆ พอดีไป ที่นั่นก็ไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปด้วย เราจะมาลุ้นกันอีกทีนะคะว่าต้นเขาจะใหญ่ขนาดไหน แต่คนที่เขาให้มาปลูกเขาบอกให้ใส่กระถางใหญ่เพราะต้นเขาจะใหญ่มาก เห็นเขาออกดอกก็สวยนะ ดอกเขา ได้สองสามต้นสี่ต้น หกต้นพอดีกับต้นเล็กๆ เราจะไปดูต้นเล็กกัน ไหมปะ นี่ต้นเล็กเขา นี่ต้นนึงต้นเล็กแล้วก็นี่ก็จะใส่กระถางได้แล้วนี่ ลงกระถางได้นี่ นี่ก็ต้นเล็กนี่ก็ต้นเล็กเขา แล้วก็มาตรงนี้อีกนี่ นี่ก็ต้นเล็กแล้วก็นี่อีก นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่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 ต้นเล็กเขา อืมต้นเล็กเขา อันนี้ต้นหญ้า ตัวนั้นก็คือต้นเล็กเขากำลังขึ้น แล้วก็มีตรงนี้อีก เนี่ย ต้นเล็กเขา เห็นไหมเพื่อนๆ สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด นับดูได้แปดต้น <laughs> ได้แปดต้นอย่าเพื่อนๆจ๋า นี่ ต้นเล็กเขาเดี๋ยวจะหากระถางใหญ่มาใส่เขาอีกนะคะ นี่ กำลังชำกำลังขึ้นนี่ เราจะมาลุ้นกันอีกทีนะคะเพื่อนๆว่าเขาจะโตไหม ต้นเขาจะโตได้ขนาดไหน กลับมาหาต้นนี้อีกทีหนึ่ง เราจะมาลุ้นกันว่าต้นเขาจะใหญ่ขนาดไหน นะคะ